มันในละครที่เธอได้ย้อนคืนมาไม่สายน้ำเกลือยุคเราแค่เธอกับฉัน just you and me นอกจากนั้น no one understands Time machine เพื่อย้อนเวลาให้เธอคนดีนั้นย้อนคืนมาฉันไม่ต้องการชื่อเสียงเงินตราขอแค่พาฉันย้อนไปแม้มีผู้คนห้อมล้อมมากมายอยู่บนเวทีวันน้ำออกมาไกลแต่ไม่รู้สึกดีมัน when I saw you smile I need a time machine เคยคิดว่าเธอได้ยืนที่จุดนี้มันคงจะดีเหลือเกินแต่ไม่เลยนาทีนี้ก็อยากจะกลับไปที่ที่มีเธอเหมือนเดิมก็เพราะว่าเธอมีความหมายและสำคัญอยากอธิบายให้เธอฟังแต่ก็ไม่ไหวที่จะทำพังคงเป็นเพราะเพลงที่ยังกระหายที่จะทำมันนั้นทำให้เราหมดความหมายที่จะจำกันแต่ฉันไม่เคยลืมเธอได้เลยแค่อยากมี time machine เพื่อกลับไปเจออย่างเคยได้จ้องมองแววตาคู่นั้นไม่ต้องมีชื่อเสียงมีเพียงเราคู่กันทุกคำที่เถียงมีแค่เรารู้กันและทุกเพลงที่เขียนเธอนั่งมองดูฉันไม่ว่าวันนี้เธอเป็นของใครแต่ครั้งหนึ่งเราเป็นของกันและกันและทุกครั้งที่คิดถึงนั่นคือสิ่งเดียวที่ฉันจะจำเสมอมา อยากมี time machine เพื่อย้อนเวลาให้เธอคนดีนั้นย้อนคืนมาฉันไม่ต้องการชื่อเสียงเงินตราขอแค่พาฉันย้อนไปแม้มีผู้คนห้อมล้อมมากมายอยู่บนเวทีวันน้ำออกมาไกลแต่ไม่รู้สึกดีมัน when I saw you smile I need a time machine
I wish I could go back in time to fix things. I need a time machine. I wish I could go back in time to fix things. I need a time machine.
อยากมี time machine เพื่อย้อนเวลาให้เธอคนดีนั้นย้อนคืนมาฉันไม่ต้องการชื่อเสียงเงินตราขอแค่พาฉันย้อนไปแม้มีผู้คนห้อมล้อมมากมายอยู่บนเวทีวันน้ำออกมาไกลแต่ไม่รู้สึกดีมัน when I saw you smile I need a time machine
I need a time machine. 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 I need a time machine.
ฉันก็แค่กลัวว่าจะมองไม่ชัดที่จะพูดอาจจะดูไม่ดีนะได้โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M R ออกช้าๆให้เป็นรูปตัว M เริ่มจากข้างขวาแล้วขยับข้างซ้ายนั่งตรงนั้นเธอไม่ต้องไปไหนได้โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M R ออกช้าๆให้เป็นรูปตัว M ขอฉันแค่อยากจะขอจากเธอมันก็เป็นแค่เรื่องเดิมๆช่วยขยับขาเป็นรูปตัว M ได้ไหม